ฮัลโหล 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 สวัสดีจ้า สวัสดีงามๆ สวัสดีสุผู้สุคนนะจ้าเด้อ Hey guys, welcome to my channel, Asian Mama USA. Always welcome you. Come on, come on, come join me. I'm having some noodle salad today with the steamed pork rolls, and I put some hot dogs in there too. And I got some vegetables in there, asparagus and some broccoli. I also put some lettuce in there too. A little bit of the Napa cabbage. And I got some sweet pepper, that's some lettuce, and a little bit of the purple onions and okra. So come on, come on, come join me, guys. It's spicy, you know it. So come on, come on. มาจ้ามา มื้อนี้มากินตำมาม่านะจ้ะ ตำมาม่าหมูยอ ใส่ฮอทดอก ก็ใส่ผักนำจ้ะ ใส่ asparagus แล้วก็ไอ้หยังก็ผักหน่อไม้ฝรั่งนะจ้ะ แล้วก็บรอกโคลีนะจ๊ะ ใส่บัก radish เข้าไปนำ แล้วก็มีพริกหวานนะจ๊ะ แล้วก็มีอัน lettuce มีกระเจี๊ยบ แล้วก็มีหอมแดงหน่อยนึงจ้ะ กะมาจ้า มากินกับพี่ดานะจ๊ะเนาะ มาแซ่บๆนำกัน กะก่อนสิไปกินกะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ดาได้เด้อจ้าเด้อ แล้วกะอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปของพี่ดานะจ๊ะเนาะ กะมาจ้า มากินกันเลย มาแซ่บๆนัวๆนำกัน เผ็ดคือเก่าจ้ะ คำใหญ่ๆ ปมๆ นะจ๊ะ สองห่อจ้ะ Two packs of the noodles. มื้อนี้มื้อแรกจ้ะ หยุดงาน อยู่บ้านซื่อๆ บ่ได้เฮ็ดอิหยัง แล้วก็บ่ได้ออกไปไสจ้ะ ยังบ่ทันได้เบื่อเทื่อจ้ะ ก็สองสามมื้อพู้นละจั่งสิเบื่อ ฮอทดอก หวานจ้ะ ครั้งแรกจ้ะ กินบักพริกเนี่ย แซ่บ หวานดี สุคนได้หยังกินแลงแน่จ้ะ อาหารแลงพี่ดา คืออยากกินตำมาม่าจ้ะ จัดสองห่อเลย <coughs> จะกินเบิดปะบุสองห่อ พี่ดากินบ่เบิด ก็บ่ถิ่มจ้ะ เดี๋ยวก็ มากินต่อ ตำบักหุ่งคือกันจ้ะ คนเหลือจั่งซี้ พี่ดาก็สิเก็บเข้าใส่ตู้เย็นแล้วก็ มากินต่อพี่ดาว่า มื้อต่อมามันแฮ่งแซ่บ <laughs> บ่รู้บางคน เขาเจ้าบ่กินเนาะจ้ะเนาะ คัน ตำข้ามคืนแล้วจั่งซี้แหม ถ้าพี่ดามักกิน แล้วว่ามันแฮ่งเข้ารสดี บ่รู้ไงส่วนตัวเนาะ บางคนเขาเจ้าก็บ่มัก แซ่บ มื้อหน้าจะซื้อมากินกับน้ำสลัดนะจ๊ะ กินกับน้ำสลัดจิ้มคือสิแซ่บ มันหวาน บ้านพี่ดาทุกคนเพิ่นก็กินข้าวไปแล้วจ้ะ กินพะโล้ เวลาเฮ็ดพะโล้ไว้เมื่อวาน มื้อนี้กินต่อ มื้ออื่นว่าสิข้างหม้อก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยว บ่ออกจากบ้านจ้ะ บ่ออกจากบ้านก็เฮ็ดกับข้าวที่มันกินได้หลายๆมื้อ บ่ต้องมานั่งเฮ็ดซุมื้อ พี่ดาก็บ่ได้เฮ็ดงานแล้ว อยู่บ้าน ภาวนาให้มันผ่านไปเร็วๆนะจ๊ะ บ่ไหว ทุกสิ่งทุกอย่างนี่หยุดชะงักเบิด เฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้ ย้านจ้ะ เป็นแล้วก็ลำบากเนาะ ผู้ใดกลับบ้านก็กักตัวก่อนนะจ๊ะเด้อ เนาะ มันติดพ่อแม่เฮาแล้วก็เพิ่นก็อายุหลายแล้ว มันลำบาก ลูกหลานอีกหน่อยๆนะจ๊ะเนาะ เขาเจ้าก็ลำบากจ้ะ หาเช้ากินค่ำ แล้วมาบ่สบายอีกนี่ ลำบากอีหลีจ้ะ พี่ดาก็ขอให้สุผู้สุคนปลอดภัยนะจ๊ะ อิ่มแล้วจ้ะ เว้าเรื่องนี้มาก็เครียดจ้ะ <laughs> โอ้ย เนาะ พี่ดาจะไปแล้วจ้า ขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังแรงใจพี่ดาเสมอมา เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็ยินดีต้อนรับเด้อจ้าเด้อ ไผอยากให้พี่ดาไปบ้านก็เม้นใต้คลิปไว้ เดี๋ยวพี่ดาสิตามไปเด้อจ้าเด้อเนาะ เฮาก็พ้อกันคลิปหน้า พี่ดาก็ขอให้สุผู้สุคนจ้ะ มีความสุขสุผู้สุคน อย่าเจ็บอย่าไข้ ให้ร่ำรวยสุผู้สุคนเลยเด้อจ้าเด้อ เฮาพ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ I'll see you guys next time. Be good guys. Bye.